คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ชมที่มีภาระทางการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเอาแบบอย่างเลยนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิง อย่าลืมนะ
ขอลองซื้อสักไม้หนึ่งแล้วกัน ขอร้องละแมว อย่าศูนย์บาทแค่นั้นพอ เหมือนฝนจะตกเลยอ่าใช่ใช่ค่ะนะคะ แถวบ้านหนูก็ครึมๆละ เมฆเริ่มดำแล้วค่ะ อืม เอาไงดี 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 พัด สามพันรอถามจริงนะคะ ค่าจ้างทำชั่วโมงเดียวนะคะ ทำชั่วโมงเดียว ทำงานบ้านนะพี่ อย่าคิดลึกนะ ทำงานบ้านนะคะ โอ้ วันนี้แมวแตกนะลีพี่ดูแมวดิ แตกเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อุ้ยคิวไหล โอเค โห แซลมอนได้ป้าแถวแรก อู้ เอ อือหือ ได้อยู่ กำไรมาสี่บาท แต่ไม้สองไม้สาม อ้าวเหรอคะ ถ้าหนู หนู เออ โอ้โห ฟรีเกม ถ้าหนูเพิ่ม bet ซื้อ เป็น bet หก ซื้อ bet หก กำไรสี่บาทถ้วน อ่ะ เรามาลอง bet หกกันสักหน่อย สี่ร้อยห้าสิบ ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้ อ่ะ ลีจะเชื่อ ไม้แรกมันจะฝืด โอเค หนูเชื่อว่ามันฝืดจริง เมื่อกี้หนูลองซื้อแล้วมันฝืดอยู่นะ อ่ะ มีฟงมีฝืด เดี๋ยวดูไม้สองสิ แตกในไหมล่ะ ไม้สองลื่นปรื๊ดเลย โอเค โอ๊ย แตกในด้วย เฮ้ย แตกในอ่ะ ซื้อสี่ร้อยห้าสิบพี่ขอร้องล่ะ อย่าเหลี่ยมใส่หนูก็พอ อย่าเหลี่ยมนะคะ โอ้โห พาร์ท พาร์ทอ่ะ อุ้ย ขอเจขึ้นไม้คู่ไปเลย อุ้ย เอาแล้วไม้นี้ห้ามกระชากนะ โอเคค่ะ ปล่อยมือ ปล่อยมือเลย ปล่อยยาวเลยนะอะไรจบเลย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป นี่นี่ลิจะอวดเสื้อตัวนี้มันมีลูกเล่นแป๊บหนึ่งนะ นี่ มันสามารถดึงดึงดึงโบตรงนี้ออกได้นะคะพี่ <laughs> ชอบ หนูชอบใส่ชุดนอนตัวนี้มาก จริงๆมันเป็นชุดนอนหนูค่ะ แต่ว่าหนูเอามาใส่ live stream เพราะคิดว่ามันน่ารัก ปล่อยเลยไม่สนใจแล้วปล่อย อยากแตกเท่าไหร่ก็แตก เคกำไรค่ะ มาตอนนี้ร้อยหนึ่ง ดึงเลยลิดึงเลยนะคะ <laughs> ดึงก็หลุดหมดซีนะคะ ไม่ดูสล็อตแล้วนะคะ ดูลิแทนว้าย ดูสล็อตด้วยพี่ช่วยกันเชียร์หนูหน่อย ตอนนี้หนูสู้ชีวิตมาก บอกว่ามันมา เชื่อหมอ หมอรู้ หมอเรียนมา อันนี้ใบหูเด็ก อันนี้ลูกอัณฑะแฮ่อะไรนะคะ คุณได้ไปต่อ เออ มาซื้อ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ โอ้โห กำไรสวยมากเลย คูณโหดด้วย ตอนนี้คูณโหดแล้ว ต้องรอดอกใหญ่ๆแล้วเนี่ย รอ รอดอกใหญ่ๆ หกหมุนนะพี่ อันนี้คือชุดนอน ไม่ได้นอนนะมะลิแบบนี้นะคะ แต่ทำไมหนูใส่แล้วหนูหลับสบายมากเลยทุกคืนนะคะ เชื่อหรือยัง โอ้เชื่อแล้วค่ะ เชื่อแล้วค่ะ <laughs> ลุงหมูนะคะ ทั้งพี่นัดและพี่ลุงหมูด้วย แต่มันจะได้แค่นี้จริงๆอะหรอ คูณขนาดนี้แล้ว อุ้ยแมวทองมานะ รู้เรื่องเลยอะ เชื่อยังนะคะ พี่นัทบอก แต่แต่โหดกว่านะ คือตลาดน้ำนะคะ โอเค กำไรมาประมาณพันสอง มีลมหายใจต่อแล้วค่ะ ได้อีกไม้หนึ่งหรอ พี่ว่ามันได้อีกไม้หนึ่งหรอ เอาไหม หรือพอแค่นี้ดีกว่า ทุกคนว่าไงดีคะ เอาไหมหรือแค่นี้แหละ ถอยดีกว่า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปตลาดน้ำให้ต่อ ไทยริเวอร์